In that moment, I feel so expensive because we got a jewelry from mouawad. ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆค่ะ เปลี่ยนจริง อีกนิดนึงมันจะบ้าแล้วไงการคุยกับตัวเองมันเยอะๆอะ ลองเปลี่ยนไปคุยกับจักรวาลดูดีกว่า บางทีมันอาจจะแบบ เราเดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนคนบ้า I wish my life be better แบบเออเออเขาบอกอย่าทำอย่างนั้นเลย ให้ผมดูแลคุณเถอะครับ
เนี่ย อันเนี้ยแหละ
สวยว่ะอยู่ดีๆจะไปแบบไปถามว่าอุ้ยคุณทำงานอะไรมันดูแบบน่าเกลียดอะมันดูแบบว่าเราก็ค่อยแบบรับรู้ดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แต่พอแบบ ทุกคนเริ่มไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็อุ้ย อุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปดีกว่า เพราะว่าเรายังอยากมี plan ที่จะกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ามาดามอายค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เลือกอายเหมือนเดิมเถอะ
มันเป็นคาถาหรือเปล่าคะคุณนาย
คาถาเหรอ
So expensive
ใช่เป็นคาถาลองใช้ดูสิ เออ work นะ
ไหนลองพูดหน่อย ลองท่องคาถาให้ฟังหน่อยสิ
In that moment, I feel so expensive because we got a jewelry from mouawad.
ถ้าท่องแบบนี้จะได้แบบอายกัญเลยใช่ไหม
ได้แน่นอนลองดูดิ
มัน โอ้เป็นตำนานน่ะ
ตลกตลก ขำขำตัวเองค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เสียงตอบรับอายค่อนข้างเยอะขนาดนี้เลย
แล้วชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ เปลี่ยนจริง ก็ตั้งแต่ เราเริ่มเหมือนเข้าสายธรรมะมากยิ่งขึ้นหรือแบบไปมูมามันก็เหมือนแบบ แล้วก็คุยกับจักรวาล มีหลายศาสตร์อยู่เหมือนกันที่เราลองแบบกับตัวเอง
คุยกัน
คุยกับจักรวาลเคยคุยกับตัวเองไหมคะ เคยเนาะบางทีเราลองต้องลองเปลี่ยนแบบมาคุยกับจักรวาลบ้าง บางทีมันอาจจะแบบเราเดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนคนบ้า มันเหมือนคนบ้านะคะ ลองตกกลางคืนเราอาจจะแบบเราต้องคุยกับจักรวาลดู แล้วก็เหมือนแบบเล่าเรื่องราวชีวิตอันนี้จริงจังอะนะเข้าสู่จริงจังแล้วเล่าเรื่องราวชีวิตให้กับจักรวาลฟัง บางทีเนี่ยเคยแบบไปมูแล้วเราต้องเขาเรียกว่าไงนะไปมูอธิษฐานนะคะมันได้แค่ศาสตร์เดียวไงได้แค่ตรงหน้า บางทีเรามูกับจักรวาลมันได้ทุกศาสตร์เลย เพราะว่าทุกศาสตร์อยู่ในระบบจักรวาล
แล้วต้องคุยยังไง
คุยก็เหมือนแบบว่า they're all God, they're all angel, they're all evil, and they're to universe. My name is I blah blah blah, and I was born 13 30 September 199, and this is my life. แล้วก็เหมือนแบบ เล่าให้เขาฟังบลาบลาบลาว่าเราเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตว่าเราผ่านอะไรประสบการณ์ที่มันแย่ๆมาบ้าง เหมือนเรา เราเปิดโอกาสให้ท่านได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของเราที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เหมือนให้เขาได้รับฟัง แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าจริง ๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งเขาเรียกว่า เราจะใช้คำว่าคนไม่ได้ใช้เราหนูเรียกว่าพลังงานดีกว่า คอยดูเราอยู่ข้างบน การที่เราคุยกับเขาบ่อยๆ มันทำให้เขาได้รู้สึกว่าเราใส่ใจนะ มันก็เหมือนกับการที่เรามู แล้วเราก็เหมือนแบบเหมือนเราไปมูสิ่งที่นั้นบ่อยๆ จนได้อะ
ซึ่งความรักครั้งนี้ก็เข้ามาด้วย
เข้ามาด้วย เพราะว่าเราก็เหมือนคุยเปิดเขาเรียกว่าคุยแทบทุกเรื่องอะค่ะว่าชีวิตเราเจออะไรมาบ้าง ความรักเราเป็นยังไง มันแย่แบบนี้นะคะ เราเจอแบบไอ้รูปแบบไหนเราไม่อยากทุกข์ทรมานอีกแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องขอบคุณตรงนั้นนะไอเชื่อว่าการคิดดีทำดีพูดดีหรือแบบมี positive thinking เนี่ย มันจะทำให้คนที่เขารับฟังหรือจักรวาลรับฟังเราเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าแบบเออคนนี้คิดดีทำดี เขาก็อยากส่งเสริมพลังบวก
แฟนรู้ไหมเนี่ยว่าเรา
คุยเหมือนคนเหมือน
เรื่องเนี้ย
ก็ถ้าบอกก็ตกเขาก็เหมือนคนบ้าไหมอะ
จริงเหรอ
ค่ะอะไรนะคะ
เรื่องมูเนี่ยเหรอ
ถ้าเรื่องมู
เรื่องคุยจักรวาล
เรื่องคุยกับจักรวาลด้วย แต่ก็เขาก็น่าจะชินแล้วบางทีก็คุยคนเดียวบางทีก็ร้องเพลงในห้องน้ำอะเออเราก็ชอบแบบแอบแอเวลาเราร้องเพลงในห้องน้ำเราก็จะแบบคุยคนเดียวบ้างสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เขาตกใจไง
หมายถึงว่าคำอธิษฐานคำพูดหรือคำเล่าอะไรอย่างนี้
เออคำพูดร้องเพลงอยู่ดี I wish I was a I wish my life be better แบบเออเหมือนเรา
มีถามว่าเธอคุยกับใครเมื่อกี้
เขาจะคิดว่าเราร้องเพลงว่าเราเปิดเพลงเสียงดังอะไร
อ๋อ
เราเพิ่งมาค้นพบหลังประกวดเลย
อย่างงี้ เพิ่งค้นพบค่ะเพราะว่าในช่วงที่มันชีวิตย่ำแย่มากๆเราเหมือนแบบเคยแบบชีวิตย่ำแย่จนแบบเราไม่อยากปรึกษาใครเพื่อที่จะเอาพลังลบไปใส่คนอื่นเปล่าในวันหนึ่งเราก็เริ่มกลับมาคุยกับตัวเองเออเราลองอีกนิดหนึ่งมันจะบ้าแล้วไงการคุยกับตัวเองมันเยอะๆอะลองเปลี่ยนไปคุยกับจักรวาลดูดีกว่าจริงๆแล้วมันก็ work นะถ้าเราคุยกับสวดมนต์ให้กับพระรูปเดียวมันก็ได้แค่ศาสตร์เดียวไงคุยกับจักรวาลทุกศาสตร์ได้หมดเลย
แฟนคนนี้เขาชื่ออะไรนะ คุณแฟน
คุณโอลิเวอร์ค่ะ
คุณโอลิเวอร์ รีวิวเขาซิว่าเขาดียังไงบ้างพอได้มาคบ
เล่าได้ไหมอะว่าเจอยังไง
อ๋อก็อันนี้ <chuckles> เคยพูดกับเขาครั้งหนึ่งคือด้วยความที่ว่าเราก็เป็นคนไทยเนาะเราชอบอาหารแบบจัดจ้านอะเราชอบอาหารไทยมากเรา love สาย lover เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคราวหลังอะคราวหน้าฉันมาที่นี่อีกอะฉันจะพกมาม่ามาจะไม่ได้พกมาแค่กล่องเดียวแต่จะพกมาเป็นลังเขาก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลยให้ผมดูแลคุณเถอะครับ
เออ เนี่ย อันเนี้ยแหละ
สวยว่ะ
ที่แบบว่า แฟนไม่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช
งง่มาก
<chuckles> อันนี้มันเป็น moment ที่ประทับใจรู้สึกว่า เออเขารู้สึกว่าแบบเขารู้สึกแบบก็ไม่ต้องกินมาม่าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกแบบดีใจค่ะ แล้วก็มี moment ที่แบบน่ารักน่ารักหลายอย่าง ถ้าจะให้เล่าแค่วันเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้
แล้วกับความรักครั้งนี้เรา plan อนาคตยังไงบ้างร่วมกับคุณโอลิเวอร์เนี่ย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเรายังอยากมี plan ที่จะกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราอยากประกวดบ้าง
รู้รู้ค่ะรู้ค่ะเขาก็คอยเป็นแบบแรงเป็นแรง support จริงๆก็มีเขาก็เหมือนเรามีครูเขาเรียกว่าเขาก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะ เหมือนเขาก็สอนเราทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นในวันนี้ก็เหมือนคุยภาษาอังกฤษกับเขาได้มุมมองดีๆได้มุมมองชีวิตที่คนระดับสูงเขาอยู่กันยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงเราก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นเข้ามาในเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เป็นครูให้กับเราในชีวิตด้วย
ทุกวันนี้ยังเจอยังไปมาหาสู่ไหมตอนนี้เขาอยู่ไหน
ก็เดี๋ยวเขามาค่ะเดี๋ยวเขามาตัวเองเขาอยู่โมนาโคค่ะอยู่โมนาโคเดี๋ยวมาวันเกิดค่ะ
อุ้ยเขาจะเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ไม่รู้รอดูเหมือนกันค่ะ
หรือว่า request อะไรไป
ไม่ได้ request ค่ะ
มาม่าพันพันลัง
มาม่าเมืองนอกอะเหรอไม่อร่อยเท่าเมืองไทยอะสิ
เออ อ๋อต้องเป็นมาม่าเมืองไทยเท่านั้น่
เออ ใช
แหม
กับคนนี้ นานแค่ไหนแล้วครับ
เออ เพิ่งได้สักพักไม่ได้นานมากค่ะเพราะว่าเราก็ เพิ่ง move on จากคนเก่ามา อ่าแต่ว่า
ที่บอกว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยถูกปะ
ไม่รู้อันนี้เราเพิ่งคุยกัน
เออ
แล้วก็สื่อก็ไปแบบไปค้นหาว่าเขาเป็นใครอะไรกันทั้งที่อายก็แบบว่าโอ้โหสื่อกันเก่งเกินนี่ยังไม่รู้เลย
เออ แล้วสรุปเขาเป็นใคร
อ่ะแล้วตอนที่เรารู้จักเขาคือเราไม่รู้จัก
เรา
เรา
ไม่รู้จักว่าเขา
เรารู้เขาว่าเป็นเขาเป็นอะไร
ใช่คือเขาอะแบบว่าเชิญเราไป เชิญไปเราไปเที่ยวไปเดทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกหนึ่ง
เออ
ครั้งแรกก็ตกใจรถละ แล้วเพราะเราไม่ถามไงอยู่ดีๆจะไปแบบไปถามว่าอุ้ยคุณทำงานอะไรมันดูแบบน่าเกลียดอะมันดูแบบว่าเราก็ค่อยแบบรับรู้ดีกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่พอแบบ ทุกคนเริ่มไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็เฮ้ย อุ๊ย ขนาดนี้เลยเหรอเราก็ไม่รู้ไง
แล้วสรุปเขาขนาดไหนพี่อยากรู้มากตอนเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนคุณเฟสจริงไหมครับ
ก็ระดับ เป็นเพื่อนคุณเฟสจริงค่ะเพื่อนคุณเฟสจริงเราก็ไม่อยากให้มันแบบ
เออก็เลิกเหรอ
เออเออก็เลิก ก็ระดับหนึ่งค่ะระดับหนึ่ง
แต่เราลงรถก็คือเออกระเลิกเออกระเลิกแล้วนะ
แต่วันที่มันลงรถคือมันเอิกกระเลิกนะอาย
ใช่ค่ะอายค่ะ
<laughs>
มันตะโกนคำว่ารู้
เออคิดไหมว่าวันนั้นมันจะเป็นแบบ
ขอโทษขอโทษทีค่ะขอโทษทีขอโทษที
โอ้
ถ้ำนาคาใช่ไหมคะ
ทำนะคะ
ถ้ำนาคาเกี่ยว
เออ
คือด้วยความที่ว่าเราก็เชื่อเรื่องศาสตร์มูศาสตร์มูอยู่แล้วแหละแล้วเราก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าด้วยความที่ว่าเราก็บวชก่อนในวันเกิดปีที่แล้วเนาะเราก็เหมือนแบบโอเคฉันพร้อมที่จะเดินทางสายมูเต็มที่แล้วเหมือนเราไป clean ร่างกายแล้วค่ะว่าให้มันขาวสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตรียมให้มันเหมือนแบบพลังงาน matching กับพลังงานที่เขาเป็นแบบ white หน่อย พอเรา เหมือนเราก็พูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเอ้ยชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะว่าไอก็เห็นหลาย ๆ คนที่เขาไปถ้ำนาคามาชีวิตเขาเปลี่ยนจริงๆเราก็อยากไปลองเหมือนกัน ลองไอ้ที่นี้คือก่อนที่เราจะขึ้นถ้ำอะนะมันมีคนที่เขาเคยติดหนี้เรา เราก็ลองของไงว่าเราแบบมีจริงเปล่าเนี่ย หินเปล่าเนี่ย เออ อะไรอย่างเงี้ยหินหรือเปล่าเราก็บอกว่าถ้าท่านมีจริง ขอให้คนที่เขาติดเงินหนู โอนมาให้หนูก่อนขึ้นถ้ำ
เออ ทันตาเห็นเลย
หาอย่างนี้เลย เราก็บอกขึ้นรถขึ้นรถละ อ่ะรอ ก่อนที่ขึ้นถ้ำมันจะมีศาลนะคะศาลที่ก่อนขึ้นถ้ำนะ ติ้งดิ่ง
มาเลย
มาเลยทั้งๆที่เราไม่เคยคุยกับคนนี้ลูกหนี้เลยนะ เหมือนแบบเราทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไงเราก็เหมือนรู้สึกแบบ ไม่เป็นไรเราก็รอได้ แต่เราก็เชื่อแบบเฮ้ยท่านมีจริง ประมาณนี้ อันนี้คือแค่หนึ่งเรื่องนะ
กลับมาลดโทรใหม่
กลับมารู้ทูสิไอตอนนี้ไอเรียนจบโทแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนติดตามว่าไอจะไปเวทีไหน เพราะว่าไอกลับมาแน่นอน
2025เลยสอง
ปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเลยนะประกาศเลยเหรอ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลย ปีหน้าเลย
แล้วจังหวัดหรือยังคะ คนแรกเลยเหรอ
อยากจะให้
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ซีดีอุ้ยไม่ใช่ซีดี ซีดีแผ่นเสียง
ปีดี
<laughs> ก็อยากจะให้ ทุกคนรอเชียร์แล้วกันค่ะ ว่าอาจจะไปที่ไหน
อ๋อ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ